สวัสดีครับหลังจากที่สงครามยูเครนเริ่มก็เกิดเรื่องราวตามมานี้มากมายโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวในยุโรปประเทศอย่างฟินแลนด์และก็สวีเดนซึ่งวางตัวเป็นกลางมาโดยตลอดก็เปลี่ยนท่าทีนะครับขอสมัครเข้าเป็นสมาชิกของเนโต้ซึ่งแน่นอนว่ารัสเซียไม่พอใจนี้อยู่แล้วเพราะว่าจะทำให้เนโต้มีพื้นที่ใกล้กับรัสเซียนี่เข้าไปอีกโดยเฉพาะกับฟินแลนด์ที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียเป็นระยะทางนี้ค่อนข้างยาวนะครับทำให้รัสเซียได้แต่ออกมาพูดว่าห้ามทำอะไรที่เป็นภัยต่อทางรัสเซียเพราะว่าจะห้ามฟินแลนด์เนี่ยไม่ให้เข้าไปเป็นสมาชิกเนโต้ไม่ได้แล้วล่าสุดสวีเดนนะครับอันนี้ก็ผ่านเข้าเป็นสมาชิกของเนโต้เรียบร้อยหลายคนสงสัยว่าทำไมสองประเทศนี้เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกของเนโต้ทั้งที่น่าจะเข้ามานานแล้วต้องมองย้อนกลับไปนิดหน่อยนะครับ นอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์ถือว่าอยู่ห่างจากยุโรปตะวันตกและเรียกว่าเกือบจะแยกตัวออกจากยุโรปในช่วงที่เป็นอาณาจักรนะครับสวีเดนถือว่าแข็งแกร่งสุดยึดฟินแลนด์และก็นอร์เวย์เป็นเมืองขึ้นซึ่งคู่ปรับของสวีเดนก็คือเดนมาร์กเดนมาร์กช่วยนอร์เวย์ประกาศอิสรภาพจากสวีเดนได้อันนี้ส่วนฟินแลนด์นะครับก็คงได้รับการช่วยเหลือจากรัสเซียนี่ไม่น้อยและฟินแลนด์ก็ประกาศอิสรภาพจากสวีเดนได้จนตั้งเป็นประเทศนี้ขึ้นมานะครับแน่นอนว่าชาวไวกิ้งเป็นศัตรูของยุโรปนี่อยู่แล้วทำให้สวีเดนค่อนข้างโดดเดี่ยวสวีเดนเลยวางตัวต้องการพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นั่นคือแนวคิด พอช่วงสงครามโลกครั้งที่สองรัสเซียในนามของสหภาพโซเวียตก็บุกยึดฟินแลนด์บางส่วนแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับตอนนั้นฟินแลนด์นี่สู้ไม่ได้ยิ่งโซเวียตมาอยู่ฝ่ายสัมพันธมิตรร่วมกับสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสอันนี้ฟินแลนด์ก็ยิ่งพูดไม่ได้พอหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็เริ่มมีการตั้งเนโต้ขึ้นมาต้านโซเวียตแบ่งฝ่ายกันแบบชัดเจนนะครับทำให้สวีเดนฟินแลนด์ไม่รู้จะอยู่ข้างไหนด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่กับกลุ่มยุโรปและก็อยู่ใกล้กับรัสเซียมากจึงขอวางตัวเป็นกลางอันนี้ก็เพื่อเอาตัวรอดไม่ไปเข้ากับเนโต้หวังว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นตัวเองจะไม่ได้รับความเสียหายถูกเว้นไปแล้วก็รอดนะครับ แต่สวีเดนกับฟินแลนด์ก็ไม่ได้ไว้ใจรัสเซียพยายามสร้างกองทัพก็เพื่อป้องกันตัวเองสวีเดนถือว่ามีเทคโนโลยีก็สร้างอาวุธได้เองประมาณหนึ่งนะครับส่วนฟินแลนด์เลือกคุยกับสหรัฐอเมริกาก็เพื่อขอซื้ออาวุธในระหว่างนั้นก็มีการพยายามคุยให้สองประเทศนี้เข้ามาเป็นสมาชิกของเนโต้แต่ว่าประชาชนไม่เห็นด้วยมีการทำประชามตินะครับและประชาชนส่วนมากเลือกขออยู่เป็นกลางแม้รัฐบาลอยากเข้าเนโต้ก็ทำไม่ได้และรัฐบาลก็รู้ดีว่าความเป็นกลางเนี่ยไม่ได้ช่วยให้รอดหากว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะรัสเซียไม่ปล่อยไว้นี่อยู่แล้วพูดมาถึงตรงนี้ผู้ชมอาจอยากรู้ว่าแล้วนอร์เวย์ไปอย่างไรล่ะครับนอร์เวย์กับเดนมาร์กถือว่าเป็นมิตรใกล้ชิดเดนมาร์กไปไหนนอร์เวย์ก็ไปด้วยนอร์เวย์ไปเป็นสมาชิกของเนโต้นานแล้วนะครับ แต่แม้ว่าสวีเดนกับฟินแลนด์ยังไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกของเนโต้ในตอนนั้นแต่ว่าฟินแลนด์และก็สวีเดนเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปทำให้ค้าขายกับยุโรปได้จนมีเศรษฐกิจที่ดีนะครับอันนี้ก็หวังพัฒนาด้านกองทัพอยู่แล้วสวีเดนที่เป็นกลางเนี่ยต้องการเครื่องบินใหม่เพราะว่าเครื่องบินเก่าเทคโนโลยีไม่ทันตะวันตกแล้วแต่ว่าปัญหาคือเครื่องยนต์และก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สวีเดนเนี่ยผลิตเองให้มีประสิทธิภาพนี่ไม่ได้โครงการ Jas39 จึงเกิดขึ้นเพราะว่าสวีเดนเนี่ยต้องการรักษาความเป็นกลางอยากทำเองนะครับส่วนฟินแลนด์ไม่ได้คิดเยอะมันปวดหัวไปซื้อ เอฟ เอส แปด Hornet จบเป็นกลางแล้วไงก็ซื้อ Hornet ได้ เพราะว่าตอนนั้นสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งวางตัวเป็นกลางเหมือนกันเนี่ยก็ซื้อ Hornet นี่เหมือนกันแล้วก็ซื้อจำนวนเยอะจนได้สิทธิ์ผลิตเครื่องยนต์ Hornet เองที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับอันนี้อธิบายเพิ่มเติมเครื่องบินหนึ่งลำเนี่ยมีชั่วโมงการใช้งานอยู่และอายุเครื่องยนต์จะหมดก่อน airframe เสมอนะครับต้องมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์นี้อยู่แล้วการนำเครื่องยนต์มาผลิตเองจะช่วยลดต้นทุนในการใช้งานซึ่งฟินแลนด์กับสวิตก็อยู่ใน option นี้ส่วนสวีเดนก็วุ่นวายอยู่กับโครงการ Jas39 ต้องการเป็นกลางและต้องการสร้างงานในประเทศเอาตรงๆคือมองเรื่องศักดิ์ศรีด้วยนะครับ การสร้างเครื่องบินนี้มันไม่ง่ายอยู่แล้วทางออกของสวีเดนคือไปเอาแบบมาจากสหรัฐอเมริกาซึ่งมีข่าวว่าไปเอา เอฟ ยี่สิบเอ็ด Tiger Shark ซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่เอาแล้วมาพัฒนาเป็น Jas39 เรื่องนี้สวีเดนไม่ได้เปิดเผยนะครับแต่ว่าเป็นข่าวซุบซิบจากสื่อของสหรัฐอเมริกาต่อไปก็คือเครื่องยนต์สวีเดนผลิตเองไม่ไหวเทคโนโลยีไม่ถึงนะครับสวีเดนอยากได้เครื่อง Hornet จากสวิตซึ่งผลิตในสวิตเซอร์แลนด์นี่อยู่แล้วสุดท้ายสวีเดนก็ได้ลิขสิทธิ์เครื่อง Hornet มาผลิตเองแน่นอนว่าราคาไม่ถูกนะครับไปไปมามาเนี่ย Jas39 Gripen ใช้อุปกรณ์จากนอกประเทศนี่เกือบทั้งหมดเพราะว่าสวีเดนผลิตเองไม่ได้ทำให้ต้นทุนของ Gripen แพงมากรู้งี้ไปซื้อ Hornet เหมือนกับฟินแลนด์ก็จบราคาถูกกว่าด้วยนะครับ ประสิทธิภาพของ Gripen ด้อยกว่า Hornet ครึ่งหนึ่งเพราะว่า Gripen เนี่ยมีเครื่องยนต์เดียวส่วน Hornet สองเครื่องและก็เป็นเครื่องเดียวกันนะครับแต่ว่า Gripen ราคาแพงกว่า Hornet เยอะตั้งแต่นั้นมาสวีเดนก็ได้ Gripen มาประจำการและก็หวังให้มันสู้กับเครื่องบินของรัสเซียได้เดี่ยวๆนี้ Gripen เสียเปรียบเยอะสวีเดนจึงสร้างยุทธวิธีล่าเป็นฝูงนี้ขึ้นมานะครับสร้างระบบ Data Link อันนี้ก็เพื่อลบจุดด้อยของ Gripen ที่มีพิสัยการบินสั้นสวีเดนหวังให้ Gripen ตั้งรับนี้อยู่แล้วเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามกับสวีเดนก็คือคาลินินกราดของรัสเซียซึ่งก็ประจำการซูยี่สิบสี่ซูสามสิบและก็ซูยี่สิบเจ็ดไม่มีรายงานการออกการของ Gripen เพราะว่า Gripen เนี่ยตั้งใจมาตั้งรับรัสเซียนี้เท่านั้น รัสเซียก็บินล้ำน่านฟ้าสวีเดนนี่เป็นประจำ Gripen ก็ไม่เคยหือนะครับไม่เคยบินขึ้นมาสกัดอาจจะเป็นเพราะว่ายุทธวิธีของ Gripen ต้องล่าเป็นฝูงในคราวจำเป็นเหมือนผึ้งไม่ได้ออกแบบมาให้ intercept หรือว่าสกัดกั้นแอคอาร์ตกับเครื่องบินรัสเซียนะครับแล้วก็เป็นแบบนั้นมาตลอดชีวิตความเป็นกลางของสวีเดนถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยแล้วใครบินขึ้นสกัดเครื่องบินของรัสเซียเหนือทะเลบอลติกก็จะเป็น f สิบหก ของเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์บ้างเบลเยียมบ้าง eurofighter Typhoon ของเยอรมันบ้างแล้วก็ลาฟาวบ้างที่มีหน้าที่ลาดตระเวนในทะเลบอลติกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกเนโตอย่างเป็นทางการแล้วสวีเดนต้องร่วมมือเนโตส่วนรัสเซียก็เหมือนเดิมนะครับส่งเครื่องบินมาลัดเลาะแถวทะเลบอลติกนี่เป็นประจำอยู่แล้วครั้งนี้รัสเซียต้องการลองเชิงสวีเดนก็เป็นไปได้หลังจากที่สวีเดนเนี่ยชักธงของตัวเองขึ้นสู่ยอดเสาอย่างเป็นทางการที่สำนักงานใหญ่ของเนโตรัสเซียนี่ส่งเครื่องบินขนส่งทางการทหารนะครับตูโปเลฟตูหนึ่งสามสี่เข้ามาในทะเลบอลติกหน้าบ้านของสวีเดนวีด้าของเนโต้นี่ตรวจพบโดยรัสเซียไม่ได้แจ้งอะไรนะครับนั่นเท่ากับว่าถือว่าเป็นภัยศูนย์ควบคุมที่เยอรมนีได้ประสานงานไปให้ Jas39 Gripen เนี่ยบินขึ้นสกัดในฐานะเครื่องบินของเนโต้แน่นอนว่านี่คือครั้งแรกของ Gripen ที่ต้องบินขึ้นสกัดนอกจากนั้นเยอรมันก็แจ้งให้ f สิบหก ของเบลเยียมซึ่งอยู่ที่ฐานทัพอากาศของลิทัวเนียบินขึ้นไปสกัดด้วยนะครับอันนี้ก็เพื่อความอุ่นใจนี่คือรอบแรกต่อมาวันเดียวกันนะครับเยอรมันก็พบเครื่องบินของรัสเซียอีกคราวนี้มากันเป็นฝูงส่ง eurofighter Typhoon ไปซึ่งสวีเดนก็ส่ง Gripen มาช่วยสกัดด้วย นี่คือครั้งแรกที่ Gripen ปฏิบัติการในโลกแห่งความเป็นจริงคำนี้สื่อต่างประเทศใช้แอดมินไม่ได้พูดเองนะครับกองบัญชาการของเนโต้กล่าวว่าประทับใจกับความร่วมมือของสวีเดน Gripen ทำงานได้แบบราบรื่นอันนี้นับเป็นผลงานของ Gripen ขอย้ำว่านี่เป็นครั้งแรกแม้ Gripen ไม่ได้สกัดตามลำพังก็ตามนะครับแต่ว่าการสกัดแบบนี้สมมติฐานคือถ้าเกิดมีอะไรตุกติกต้องสามารถสู้ได้ด้วย Gripen เนี่ยมี concept ล่าเป็นฝูง Data Link เอาจริงมันก็มีข้อจำกัดเพราะว่าจะบินขึ้นไปสกัดเป็นฝูงเยอะเกินไปก็ไม่ได้เครื่องบินต้องมีความสามารถเฉพาะตัวนี้พอสมควรนะครับรอดูว่าสวีเดนจะเอาอย่างไรเพราะว่าต่อจากนี้สวีเดนต้องบินสกัดนี้มากขึ้นถ้ารัสเซียเล่นเกมบินอ้อมพาทัวร์ Gripen จะตามได้ตลอดไหมเพราะว่าพิสัยการบินของ Gripen สั้นต้องเผื่อระยะทางบินกลับด้วยตอนนี้สวีเดนมีสิทธิ์ซื้อเครื่องบินของเนโต้แล้วจะเอาอย่างไรต้องติดตามต่อไปนะครับ Gripen เป็นเครื่องบินที่ดีแต่ว่ามีข้อจำกัดไม่อเนกประสงค์นี้ขนาดนั้น